สวัสดีนะครับ วันนี้รีวิวตัวนี้เป็น Cefiro A32 นะครับผมมาติดตั้งระบบ Push Start นะครับก็คือตัวระบบ SmartKey นะครับก็จะได้รีโมท 2 ตัวหน้าตาแบบนี้นะครับมีกุญแจสำรองซ่อนอยู่ข้างในก็เป็นรีโมทนี้สามารถเลือกได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปทรงตรงรุ่นของตัว Lamborghini นะครับผม รีโมทก็มีให้เลือกตั้งหลายแบบนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้เราทำอะไรไปบ้างครับระบบ Push Start Keyless ก็คือ เป็นระบบที่ล็อกอัตโนมัติกรณีถ้ารีโมทไม่ได้อยู่ในรถนะครับเหมือนรถรุ่นใหม่ๆรีโมทเดินห่างจากตัวรถไป ประมาณสัก3 เมตรรถก็จะล็อกอัตโนมัติป้องกันเราลืมล็อกรถนะครับผมอันนี้ก็เป็น ข้อดีสำหรับคนที่ชอบลืมล็อกรถนะครับผมหลังจากที่รถล็อกแล้วระบบ Push Start ก็ จะดับตัวเองลงไม่สามารถที่จะ สั่งสตาร์ทได้นะครับผมเวลารีโมทกลับมาที่รถ ก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้แล้วก็ปลดระบบตัว safety ของตัวปุ่ม Push Start เพื่อให้เราสามารถขับรถได้นะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันตัวเต็มนะครับผมเป็นตัวท็อปก็คือล็อกรถคลายล็อกได้ ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผม ใช้งานได้อิสระนะครับแล้วก็รถจะล็อกอัตโนมัติหลังจากที่เราขับขี่ไปแล้วนะครับ ปกติแล้วตัว Cefiro A32 จะไม่ล็อกประตูด้านขวานะครับแต่ล็อกหมดทั้ง3บานยกเว้นบานขวาบานเดียวที่ไม่ได้ล็อกนะครับแต่เมื่อติดตั้งระบบนี้แล้วก็ระบบทุกตัวล็อกหมดนะครับล็อกทุกบานครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันเปิดฝาท้ายได้นะครับผมก็คือกดตัวเปิดฝาท้ายตัวกลางค้างเอาไว้ประมาณ3วิก็สามารถ เปิด ตัวฝาท้ายใช้งานได้อิสระนะครับขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ คันนี้ก็มาติดตั้งพร้อมกับตัวพวงมาลัยของตัวเทียน่านะครับตรงรุ่น เพื่อมา control ระบบเสียงตัว multifunction มีการแปลงทำระบบ spiral ใหม่ทั้งหมดนะครับผม control ระบบอุปกรณ์ทั้งหมดได้ ครับผมตัว ทุกอย่าง โหมดใช้งาน ครับผมก็ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียง ตัวเลื่อน track ของเพลงอันนี้ใช้งานได้หมด เปลี่ยน track นะครับ พร้อมกับ ฟังก์ชันของตัวบลูทูธนะครับสามารถ รับโทรศัพท์อันนี้ใช้งานได้หมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของตัว Push Start กันต่อนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเวลาสตาร์ทรถก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Push Start ครั้งเดียวก็รถยนต์ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ นี่เครื่องยนต์ดับอยู่ประตูทุกบานก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้นะครับผม คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นจอหน้ามืดมาแล้ว ฟังก์ชันอีกอย่าง ของตัว Push Start ก็คือสามารถสั่งสตาร์ทในระยะไกลประมาณ30 เมตรนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทภายในรถให้ดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากก็คือแค่กดตัวล็อก ค้างเอาไว้ประมาณ 3-5 วิ รถก็จะสตาร์ทอัตโนมัติให้นะครับผม พร้อมกับ ระบบเปิดแอร์อัตโนมัติให้หน่วงให้ประมาณ3วิก็จะมีแอร์ run ให้เราใช้งานต่อก็คือสามารถ สตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ไว้ให้เราใช้นะครับในหน้าร้อนนี้ถือว่าจำเป็นมากนะครับหลังจากที่สตาร์ทรถระบบล็อกประตูก็ยังล็อกอัตโนมัติอยู่นะครับไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้จะเปิดประตูได้ต่อเมื่อปลดคลายล็อกหนึ่งครั้ง ถึงจะเข้ามาในรถได้นะครับ ก็หลังจากเข้ามาในรถแล้วไม่ต้องดับเครื่องนะครับสามารถขับขี่ต่อได้เลยนะครับผมอันนี้คือฟังก์ชันที่ใช้งานสะดวกสบายของตัวนี้นะครับผม จะมีตัวไซเรนกันขโมย คอยเตือนแล้วก็ไฟเลี้ยวทุกอย่างก็จะคอยบอก ในการโชว์ status ทั้งหมดนะครับผม ก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกสบายสำหรับรถเก่าๆแล้วก็เราก็มาอัปเกรดทำให้รถใช้งานได้ง่ายขึ้นเหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ รีวิวตัวสั้นๆไว้แค่นี้นะครับสำหรับ Cefiro A32 นะครับชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลากันด้วยสำหรับ Cefiro A32 นะครับผมสวัสดีครับ